ครับ นี่ครับ ผัดกะเพราหนูนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผัดกะเพราหนูนานะครับ มีพริกแกงครับ มีกะเพรานะครับ มีหนูนานะครับ นี่ครับ หนูนานะครับ ผัดกะเพราหนูนาครับ นี่ครับ กำลังสับเลยครับ สับหนูนานะครับ สับก่อนนะครับ สับ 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 สับครับ สับหนูนาให้ละเอียดนะครับ นี่ครับ กะเพราหนูนาครับ สับให้ละเอียดนะครับ สับหนูนานะครับ แสนอร่อยครับ นี่นะครับ กะเพราหนูนา สับ สับนะครับ นี่ครับ หนูนานะครับ นะครับ นี่ครับ สับละเอียดเลยครับ ได้มาสดๆ เลยครับ หนูนาครับ มาเมื่อเช้านี้ครับ เนี่ย กลางนานะครับ เนี่ยครับ สับละเอียดแล้วครับ นี่ก็จะมาผัดแล้วครับ <coughs> เปิดแก๊สนะครับ เอาครับ นี่ครับ ตั้งเตาครับ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะครับ มันหมูครับ ใส่น้ำมันหมูนะครับ ตามด้วยพริกแกง นี่นะครับ นี่ครับ ด้วยพริกแกงครับ กระทะก่อนนะครับ กระทะ กระทะ คั่วหนูนานะครับ คั่วก่อนนะครับ นี่ ตั้งเข้าไปครับ ตักหนูนานะครับ ไปคั่วในกระทะนี่ครับ <coughs> นะครับ นี่ครับ คั่วหนูนาก่อนนะครับ นี่ครับ หนูนา อื้อหือ แสนอร่อยนะครับ คั่วหนูนานะครับ คั่วหนูนา คั่วให้สุกก่อนนะครับ